ตัดผมครั้งแรกนะคะ สวัสดีครับผมเทียนโตนี่ครับวันนี้ผมเป็นครั้งแรกที่ได้มาตัดร้านพี่นิวเลยนะครับพี่นิวคือร้านตัดผมครับ เดี๋ยวไปดูตัดผมกันนะครับติดตามผมมานะครับ จะตัดผมตรงไหนดีนะครับ น่าจะเป็นตรงโตนิกครับเพราะผมชื่อเทียนโตนิกครับเทียนและตึกกับทามโตนิกไปกันเลยไปไปไป นี่คือจักรยานที่ผมจะต่อไปนะครับนี่เลยครับเนี่ยครับ คันนี้นะครับจักรยานเปิดผมครับผมจะนั่งตรงนี้นะครับแล้วเจอกันที่ร้านแล้วครับ พร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้อยู่ถึงร้านแล้วครับวันนี้ผมจะไปเข้าร้านเลยนะครับ ถึงแล้วครับร้านพี่นิวครับ นี่นะครับ ผมเลือกตรงนี้ครับ เอาตรงนี้นะครับ ตัดผมไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ ดูได้สิครับเห็นไหมครับนั่น เด็กๆก็ทำได้ อย่างพี่ทาวก็ทำได้อย่างพี่ก็ทำได้ครับทำได้ทุกคนเลยครับนี่คือ ผมก่อนตัดนะครับ อีกคิวหนึ่งก็ได้ถึง คิวผมแล้วครับ ตัดผมไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะคะ เข้าใจไหมครับถึงคิวผมแล้วครับ ตัดผมครั้งแรกนะคะ จักรจี มันเหมือนแค่ปูตามตาค่ะ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ครับ ผมตัดผมเสร็จแล้วครับ พบกับผมในเทียโซนิกในวันไหนก็ได้ครับทาโซนิกกับเทียเล็บตึกครับ บ๊ายบายครับ